ตื่นเช้ามาจะพูดกับลูกว่ายังไงนะ อ่า ตอนเช้าอ่ะ อย่างเราตื่นมาเราก็สามารถพูดกับลูกว่า good morning good morning แล้วหลังจากนั้นก็ถามเขาก็ได้ว่า เอ่อ หลับสบายดีไหมจ๊ะ Did you sleep well? Did you sleep well? Did you sleep well? Sleep มีตัว P ด้วยนะคะ Did you sleep well? อ่า หลังจากนั้นก็ลุกจากที่นอนเนาะ พอลุกจากที่นอนก็พาไปเข้าห้องน้ำ อย่างเขาแปรงฟัน การแปรงฟันก็จะพูดว่า brush your teeth brush your teeth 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 เป็น th นะคะ อ่า ลิ้นจะอยู่ระหว่างฟันบนกับฟันล่าง ก็จะเป็น brush your teeth brush your teeth นะคะ อ่า พอแปรงฟันเสร็จแล้วก็จะเป็นล้างหน้าล้างตาก่อนออกจากห้องน้ำเนาะ อ่า อย่างล้างหน้าล้างตาก็เป็น wash your face wash your face wash your face อ่า นะคะ ก็จะทวนนะคะ อืม ตื่นเช้ามาตอนแรกเลยก็คือ good morning good morning อ่า Did you sleep well? Did you sleep well? อ่า หรือเราอาจจะตอบเป็น Did you sleep well last night? Did you sleep well last night? อ่า แล้วก็ brush your teeth brush your teeth wash your face wash your face ค่ะ ทวนอีกรอบนะคะ Good morning good morning สวัสดีตอนเช้า Did you sleep well? Did you sleep well? Did you sleep well last night? อ่า หลับสบายดีไหมจ๊ะ หลับสบายดีไหมจ๊ะเมื่อคืน Brush your teeth brush your teeth อ่า แปรงฟัน Wash your face wash your face ล้างหน้าล้างตานะคะ ก็ประมาณนี้เราสามารถพูดคุยกับลูกๆได้ตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาได้เลย จ้า